เข้าใจไหมฮะอืมลุงพลไปไหนครับลุงพลแหรอครับอ๋อมีคนถามเรื่องลุงพลลุงพลก็อยู่บ้านเขาตอนนี้คดีมันอยู่ในศาลเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้แล้วโดยมารยาทแต่ใครเป็นทนายความเขาไม่วิจารณ์แล้วคดีมันอยู่ในศาลเนี่ยวิจารณ์อะไรนะคนที่เป็นทนายความเขาไม่วิจารณ์หรอกนะมันอยู่ในศาลแล้วพปฟ้องศาลแล้ววิจารณ์อะไรไม่ได้แล้ว่ามีคนถามว่าลุงพลจะแพ้ชนะมันมันตอบอะไรมตอนนี้มันพูดอะไรไม่ได้แล้วแล้วขึ้นอยู่กับศาลโดยมารยาทไม่ ไม่พูดถึงถ้าเป็นผู้ประกอบวิชาชีพแต่ามาถามว่าลุงพลจะรอดไหมหูอตอบไม่ได้คือฟ้องแล้วต้องเงียบเลยหูปากนะครับนะเอ่อหูปากบางคนถามว่าเออเอแม่น้องชมพู่เขายื่นอคำร้องในคดีอาญาเพื่อขอค่าสินหมายทดแทนที่ลูกเขาตายอา่าสิบล้านแพงเกินไปไหมาบางคนบอกสูงเกินไปคุณเป็นใครล่ะคุณไม่ใช่สารนะอย่าเสือกไปตัดสิน นะครับนะมีคนบางคนบอกเฮ้ย hey, เนี่ยเขาเรียกเนี่ยพ่อเรียกห้าล้านแม่เรียกห้าล้านรวมเป็นสิบล้านบางคนบอกเรียกค่าเสียหายสูงเกินไปผมอยากจะถามว่าไอคนที่พูดเนี่ยไม่ว่าเป็นนักกฎหมายหรือใครเนี่ยมึงเป็นใครมึงเป็นศาลเหรอแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาเอ่าโดยอัริยะเนี่ยเขาดําเนินการให้ยืย่นคําร้องเนี่ยเรียกคนละห้าล้านลูกเขาตายเนี่ยมี นักกฎหมายทนายความบางคนบอกว่าสูงเกินควรผมอยากจะถามนะครับยิ่งถ้าเป็นทนายความในคดีอ่าแม่น้องชมพู่ด้วยอยากจะถามว่ามึงจะเป็นใครมึงรู้ได้ไงมันสูงเกินควรน่ะคนที่จะบอกว่าสูงเกินสูงเกินควรคือศาลไม่ใช่มึงนะครับพนันเนียถามเรื่องแม่น้องชมพู่อะไรก็บอกไปอ่ะนะครับคนที่จะบอกว่านะจำนวนค่าสินหมทดแทนที่เรียกเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยคือศาลไม่ใช่มึง นะไม่ใช่มึงนะครับยิ่งมึงเป็นทนายความอยู่ในคดีเนี้ยมึงไม่ควรท,ที่จะแหกปากเลยเพราะอะไรไหมเพราะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะมันมันมันไม่ใช่เรื่องของมึงมันเป็นเรื่องของศาลที่ศาลจะบอกว่าพ่อเรียกห้าล้านแม่เรียกห้าล้านลูกน้องชมพู่ตายบางคนบอกโอ้ห oh, สูงเกินควรได้ได้ได้ไ,ดไดม่กี่แสนไม่กี่หมื่นหรอกนะนะคนพวกเนี้ยบางคนประกอบวิชาชีพทนายความบางคนเป็นนักกฎหมายนะ มึงไม่ได้รู้จักอะไรเลยนะคดีมันอยู่ในศาลมึงจะรู้ได้ไงมันสูงเกินควรมันอยู่ที่ศาลศาลจะเป็นคนบอกมไม่ใช่มึงเป็นคนบอกเนะทนายความบางคนในคดีน้องชมพู่บอกว่าอะไรโอ้กไม่ต้องห่วงครับคดีนี้เราชนะแน่ลุงพลชนะแน่มึงรู้ได้ไงนะ่ะฮะมึงมึงรู้ได้ไงมึงไปยิ่งเป็นทนายความจำเลยในคดีน้องชมพู่เนี่ยในคดีจำเลยเนี่ยเนี่ยทนายลุงพลทนายอ่ป้าแตนทนายนายชัยพลหรือนางแตนเนี่ย นะนะมึงไปไล์สดกันแล้วมึงบอกว่าโอ้โหคดีนี้เราชนะแน่ไม่ต้องมิตกกังวลเชื่อผมเราชนะแน่นะครับมึงไปพูดแบบนั้นได้ไงคดีมันอยู่ในศาลมันเป็นเรื่องของศาลศาลจะเป็นคนตัดสินไม่ใช่มึงตัดสินนะนะมึงพูดได้ยังไงว่าคดีชนะแน่มึงเป็นใครอ่ะคดีอยู่ในศาลนี่ยมันไม่ไม่มีใครบอกได้นอก,นอกจากศาลแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าศาลจะตัดสินยังไงนี่ก็ฝากบอกไปยังนักกฎหมายทนายความเข้าใจไหม เนี่ยคดีน้องชมพู่เนี่ยมีคนถามมาใครแพ้ชนะตอนนี้จะไปตอบได้ไงมันอยู่ในศาลจะไปรู้ได้ไงว่าลุงพลจะรอดหรือจะติดคุกหรือจะโดนมาหารชีวิตมันเป็นได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าโม้เลยพวกนักกฎหมายทนายความยิ่งเป็นทนายความอยู่ในคู่คดีเนี่ยไม่ควรพูดแต่ถ้าไม่ได้ประกอบวิชาชีพเนี่ยไม่เป็นไรแล้วแหกปากเข้าไปเถอะเพราะอะไรเพราะไม่มีความรู้หาอะไรก็พูดไปเนี่ย <c oughs> นี่พูดชัดเจนแล้วนะนะนะครับจะไปบอกได้ไงโอ้โหจำเลยชนะแน่ไม่ต้องห่วงครับ สบายใจไม่ต้องคิดตรรวัวกังวลนะไม่ได้มีมีใครก็ทํามึงเป็นใครไปชี้นาศาลฝากไว้แค่นี้นะครับอืมอาจารย์ครับเคยโดนคดีเสพจะสอบตํารวจได้ไหมไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ไม่เคยเป็นตํารวจแล้วลองไปถามตํารวจดูแล้วกันนะว่าเคยคดีเสพจะไปเป็นตํารวจได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะนะเพราะว่าถามมาก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะเพราะว่าไม่ใช่ทนายเทยว,วดานะ นะครับก็เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันด่าถูกตัวจะมีความผิดไหมด่าถูกตัวก็มีความผิดนะถ้าเขาเสียหายยกเว้นเรื่องที่กุณด่าเนี่ยเป็นประเด็นาสาธารณะประชาชนได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิดไปด่าเขาเนี่ยไม่ว่าด่าใครก็แล้วแต่เนี่ยถึงแม้ด่าถูกตัวเขาเสียหายนะแล้วประชาชนไม่ได้ประโยชน์อ่มันก็มันก็ผิดอยู่ดีอยกเว้นเป็นเรื่องที่ประชาชนได้ประโยชน์นะครับอืม สำหรับผู้สูญเสียไม่มีคําว่ามากหรือน้อยไปหรอกครับนี่นเนี่ยเนี่ยคนนี้พูดดีไงลูกเขาตายมึงจะไปตีราคาห้าล้านสิบล้านหรือห้าแสนห้าหมื่นนะครับมึงจะไปตีได้ไงมึงเป็นใครถ้าเกิดลูกมึงตายเนี่ยมึงไปตีราคาเอาห้าแสนใบอะไรต่างเอาสองแสนอะไรเงี้ยอ่าแสดงว่าพวกมึงก็คือพวกที่มาจากนรกนะเป็นพวกที่มาจากนรกมาเกิดนะถึงไปตีราคาคนราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับอืมนะ อืมเข้าใจนะครับอืมเออมีบางคนบอกว่าสอบตำรวจไม่ได้ครับเพราะมีประวัติเอ,อ่ก็แล้วแต่นะครับชุกครูแล้วทนายรู้ได้ไงว่าใครผิดใครถูกกูจะไปรู้ได้ไงว่าใครผิดใครถูกนะนะครับเนี่ย MTS ถามและกูจะไปรู้ได้ไงว่าใครผิดใครถูกกูไม่รู้คดีอยู่ในศาลแล้วคดีน้องชมพู่เนี่ยจะให้ กูไปบอกว่านพิอ่าผิดถูกกูกูไม่รู้กูไม่ตอบเพราะบอกแล้วไนงะตะกี้นังฟังนะใครเป็นเอฟซีทนายใครทุกนี้ต้องฉลาดเวลาอาจารย์พูดแล้วฟังนะนะต้องฉลาดครับนะถึงบอกว่าต้องมาอบรมกับอาจารย์นะครับมาอบรมครับจะได้รู้ครับชัดเจนนะชัดเจนไหมครับอ,อ่นะอืมคดีหมินเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งเป็นทั้งอาญาและแพ่งอาญาก็เรียกว่าหมิน่น แพงก็เรียกว่าละเมิดนะละเมิดเนี่ยก็คือหมิ่นนั่งแกหมินทางแพ่งหมิ่นทางแพ่งกับหมินทางอาญาไม่เหมือนกันนะเข้าดูมาแล้วก็ช่วยแชร์ครับแชร์ไปครับแชร์ไปยังเพจของพวกคุณแชร์แชร์แชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆเป็นรายการที่ให้ความรู้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะโดยทนายแก่ๆคนหนึ่งที่ชื่อเดชาใกล้เกษียณแล้วราบใดที่ยังมีแรงออกมา ให้ความรู้กับประชาชนก็จะทำแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็นามีเวลาว่างก็มาพอเราแก่แล้วไม่นานก็ตายแล้วนี่ใกล้หกสิบแล้วทางอาญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จไปด่าเขาเสียหายก็ผิดนะครับแต่ทางแพ่งต้องเป็นกรณีที่ว่าฝ่าฝืนความจริงถึงผิดเข้าใจไหมทางแพ่งนะทางแพง่งนะถ้าเรื่องจริงทางแพ่งไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแต่ถ้าเรื่องจริงไปด่าเขาผิดอาญา นะครับนะผิดอาญานะครับนะแล้วบางคนไปด่าเขาเป็นจอระเข้่น้อยเป็นเดรจฉานอย่างเงี้ยก็ผิดชัดเจนครับนะยกเว้นคนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็กล้าด่าเขาด่าด้วยถ้อยคาหยาบคายก็เป็นการดูหมิ่นโดยการโฆษณาามีความผิดอยู่แล้วนะแต่คนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ด่าเข้าไปด่าเขาเสียเสียงหายครับสนุกปากเนะครับนะอันนี้เล่าให้ฟังนะได้ความรู้นะ คดีถึงสารแล้วเราต้องรอสารตัดสินอย่างเดียวถูกต้องนะครับเอ fc ทนายครายถูกต้องฉลาดถูกต้องที่สุดทุกครู้นะครับนี่นะครับอืมเข้าใจนะรายการเราให้ความรู้แบบเต็มที่เลยอะแชร์กันไปกดติดตามกดเพจกดอะไรจะเยอะเออนะครับนะวิธีการป้องกันดีที่สุดก็คืออย่าเสือกไปด่าเขา นะบางคนเนี่ยทั้งโง่ทั้ง, ô, งจนเลยแต่เสือกไม่ด่าเขาเพราะด่าเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ร้องร้องล้วนะครับร้องไห้ร้องโมงละครับเพราะอะไรไม่มีตังค์แค่นี้เขาอะโง่ด้วยเสือกด้วยอย่าเชื่ออาจารย์อย่าทั้งโง่นะท,งง ô, ทั้งเสือกโง่เสือกจนแต่เสือกไม่ด่าัะท <ders S 1> ั้งโง่ทั้งเสือกทั้งจนแต่เสือกไม่ด่าเพราะด่าเสร็จก็ตังค์ไม่มีจ่ายก็ต้งองรอการกาบตีนเขานะการกาบตีนเสร็จต้องร้องไห้ร้องห่มนะครับนะหลายคนนะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ มัเราเราไม่ชอบใครก็อย่าไปดูเขาไม่ต้องเสือกไปด่าเขาอย่าไปโชว์โง่นะเสือกโง่จนแต่เสือกไปด่าเขาจำํจำไหมจาที่อาจารย์พูดไว้อืม